น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
อุ้ย
น็อกสองเดี๋ยวซ้าย
เดี๋ยว
เดี๋ยวซ้ายพี่ตัวเดียวน็อกสองน็อกสอง
ล็อกสองเหรอ
เดี๋ยวซ้ายหน้าพี่
ต้องขวามาพี่โชว์ต้องขวามา
นอนอยู่ เอาดิ
ทีมเลยนะ
ไปใช่ไหมเลยเลย
ขึ้นเนินไม่ต้องเข้าสูงเดี๋ยวมาแจมเดี๋ยวมันซุย
แม็กกี้
เหี้ย
ล็อกตัวหนึ่ง
เห็นนะ
หมดหมดหมด
แม็กกี้ reset น้อง
หมดละ
นี่ไงนี่ไง
รีเซ็ต
เดี๋ยวรอตีข้างหน้า เปิดน็อกได้รอ กูน็อก
เจ็บมาก
อุ้ย
เฮ้ย
เก็บของก่อนละกัน
เอ็มโฟ
มาละกัน
ลองทิมนะดู reset ดูดู แต่มันเจ็บสองน่าจะยังไม่ทิม
ไม่มัน เออ
บ้านล่างมี
前方に敵がいるよ。
ไม่ใช่มันเก็บไม่ได้วะ
โอ้ไม่มีใครมี เอ็ม โฟร์ สักตัวเลย
ตัวนี้มี
มี ดี พี ด้วย
นินจานะดีพี
Watch out!
ผมเอง
รถเต็มเลยอะ
เอ็มโฟมีปะมีเหลือปะหรือไม่มีเลย
อืม
อืม
เฮ้ยบวกกันเหรอ
ยังยังยังมันยิงไม่เฉย
ยิงใครอ่ะ
บักกี้โดนเจาะยางหมดแล้วนะที่ขี่มา
อืม
โอเค
เฮ้ยไหนดีพีมันยิงน้องนะ
อืม
ไม่ว่า นี่รถจอดเพียบเลย
Watch out!
สี่สิบเอ็ด
เกมสิบเอ็ด
ตัดรถนะเนี่ย
พี่จะได้เสียมัน
ของเราของเราของเรา
ของเรา
วงเรา เรารอเซตรับหลังบ้านหลัง
โอ้ยเฮ้ยอยากแตก
เดี๋ยวเองรอนะเองรอเล่นเนินนี้กันนะเดี๋ยวพี่แปะเนินล่างเดี๋ยวรอมาตีแล้วพี่เนียน
แตกหมดเลย
ไอ้สัตว์แม่งเอาสองล้อเลย
เดี๋ยวปะ
รถหน้านี่ใช้ได้ปะวะ จิบใช้ได้อยู่
ทีมสิบเอ็ดกับทีมหนึ่งอ่ะ
น้ำ
เอ็ก แอล บี เอ็ก แอล
พยายามให้มันช้อนมานะดูนะว่าฝั่งไหนมา พี่เล่นแบบ คาดไม่ถึง บ้านขวาเก่าเรามีปะบ้านมังฟ้า
ไม่ชัวร์
แต่มี buggy จอดนะ buggy เราหรือ buggy มันวะ
ไม่เมื่อกี้เราออกมาหมดแล้ว
ม้าเขียวมันต้องของเลยมันอยู่ได้นิดนิดนึง
ยิงไม่โดน เฮีย
อยู่ได้
ยิงโคตรกาก บ้านมันอยู่ไม่ได้นะ
ที่แม่งบวกกันนัวสัตว์
โฟกัสบ้านน้องฟ้าคนหนึ่ง เดี๋ยวมันต้องมา
เฮ้ยบ้านมาเขียวกำลังออกนะ
เอามาไหนอ่ะ
มันจะออกไปไหนวะ
ไม่รู้มันมันถอยรถมาเริ่มขยับรถละ
บ้านมันอยู่ในวง เอ็งโฟกัสบ้านมังฟ้าก่อนดิ บ้านมังฟ้าบวกอยู่
เออเออเออ
ได้
หน้าพี่มา จากฝั่งนี้
มองดิ
มาฟ้ามาฟ้า มาแล้วมาหน้าพี่โฟกัสไอ้คน
เดี๋ยวไปจอด
มันจอดใต้เนินเดี๋ยวมันรอส่องเดี๋ยวมันจะทิ่มเอง
ใช่ใช่อยู่มาผมเลย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวถ้ามันทิ่มไปปล่อยเลยนะ
จอดใต้หนึ่งได้ไหม
เออ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องมา
ไม่ได้วะโอเคโอเค
กลับเลยกลับเลย เดี๋ยวพี่รอเนียนถ้ามันจะขึ้นไปตบเองหรืออะไรเดี๋ยวพี่ยิงหลังฟรี
อุ้ย
พี่เล่นแบบ
ระเบิด
คาดบ่ถึง
เนี่ยแล้วเห็นหลังคารถมันละ
เขาแตก
มันก็อยู่ในวงเหรอวะ
เชี่ยดิพี่จะขอตรงข้าม
อุ๊ย
แม่กูเกือบร่วง
โดนด้วยนัดหนึ่ง
มันก็อยู่ในวงเหรอวะเนินมันอะ พี่ได้ยินรถสองคันนะเว้ย เดี๋ยวเนียนรอ ถ้าพี่เปิดน็อกได้รอมาซ้อนทันปะ
อะไรนะ
ทันอยู่ใกล้รถอยู่
มาดิ
เฮ้ยเหลือไม่ครบนี่
ตรงไหนพี่
มาปิดมาดิมันอยู่เนินนะพี่
อันนี้ได้ติดได้ติดดิ
จิ้มเลยนะ
หมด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 
ตัว
เออไม่มีโฟป่าวะ
เอ็มโฟเลยสัตว์เอ้ย
ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ กูอยากเล่นกูไม่ได้เล่นเนี่ย
เอ็มโฟศพบนมีศพบนมียังไม่ได้เก็บมันมีไอ้ศพข้างล่างอะรถตรงรถจี๊ปอะ
ไม่เป็นไรสกายก็ได้ไหนก็จะจบเกมอยู่แล้ว
ศพไกลสุดอะ
กู
สวย
ฝั่งข้ามฝั่งข้าม
รั่วเลยเหี้ย
ไอ้ชอบศพเนี่ย
前方に敵がいるよ。
เช่นนี้จะเอ็มโฟ
ในวงเรา
ของเราของเราแล้วฝั่งมาส้ม
เราโฟกัสฝั่งนี้ดิ
ไอ้วงมาเอ้ยหลด
ลงมาเหี้ยโลกเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
โฟกัสวางต้มดิ
ลิ้นพันกัน
เดี๋ยวมาปิดมามาติดกับพี่คนหนึ่ง
โอเค ปิดเหรอเพราะว่าปล่อยปล่อยมาชิดเราก็เน็ตได้ฟรีนะไหมพี่
อยากเล่นอ่ะดิ
หรือไม่ก็เนี่ยไม่ปล่อยมันมาชิดอะปล่อยมาชิดพี่เบียร์ก็ยิงฟรีดีอะ
ไม่หมายถึงปิดวงไม่ได้ไปปิดมัน
อ๋อเออ
โอ้ยเหี้ยยิงฟรีหมดเลยเนี่ยมันแปะเนินเนี่ย
ทำไมมัน
เดี๋ยวมองไม่เห็นตัวตัวปะ
มองขึ้นแล้วเฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ย แม่
มันลั่นอ่ะ
เอ้ยมาขับรถ
เห็นแล้วตรงพี่สามตัวเลยนุ้ย
ขับไปรับเพื่อน ไปโดนโดน
มันนอนแปะหินอยู่สามตัวเลยตอนเนี้ย
บ้านมะเขียวออกไปเล่นไหน
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ตัวนึง
ตรงสโมกอะมี
มันยิงอ่ะ
ตรงสมองมีสองตัว มาหน้าพี่ตัวนึงนะ
มันขยับรถละ
ขยับออก จะน็อกตัวดาเซีย
ร่วง
ซ้ำซ้
เอ๊ะ
มีคันหนึ่ง คูเป้
โอ้ยไอ้เหี้ย มันแต่กูได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บได้
เดี๋ยวมี buggy มาชิดเราตรงแถวนี้วะ
ำเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ในคูเป้มานะ
ตัวหนึ่งวิ่ง
ก็แตก
ล็อกหลบได้แล้วมัน
โฟกัสบนโฟกัสบน
บ้านบ้านนี้มีตัวหนึ่ง
前方に敵がいるよ。
พี่จะกลับได้ไปกลับนะ
มีใกล้เราตัวหนึ่งด้วย
พี่กลับอยู่พี่กลับอยู่
แต่มันเหลือตัวฟรีตัวหนึ่งอ่ะไอตัวตรงรถระเบิดอ่ะ
รออยู่ น้องน้องน้อง
ไป
ไหน
เอ้ยมีมีตัวมาชิดฮัลโหลมีตัวชิดหลัง
โอเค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 
เออเออ
ใกล้เลย ตรงนี้ตรงนี้มักเหลือง มาตัวเดียวน่าจะตีฝั่งตรงข้าม
โอเคเดี๋ยวพี่อ้อมจากซ้ายปิดปิดบนกันสามเดี๋ยวพี่อ้อมซ้ายยิงฟรีให้
ได้
ระวังฝั่งบ้านเห็ดยิงนะ
บ้านเห็ดบ้านเห็ดอืม
บ้านเห็ดมันฟรี
อ๋อมันน่าจะเล่นอีกเนินเนินเนินต่ำอ่ะเนินเนี้ยเนินมักเหลืองอ่ะ
ปล่อยมันเลยนะ
แต่ แต่บ้านเนี้ยบ้านนี้มีตัวหนึ่งนะฮัลโหลเนี่ย
前方に敵がいるよ。
โอเคโอเค
อย่าลืม
โอเค
เอ้ยเนินบ้านเนินบ้าน
นี่แหละ
เนินบ้านวิ่งเข้ามาอีก
ไม่อยู่ในวงป่ะพี่นอกดิ
นอกนอกนอกเนี่ย
ขยับรถ
ลองบ้านยิงด้วยนะมันคนละมันมีหลายตัวอยู่
ไอ้เหี้ยพี่เปลี่ยนความไวคูณสี่
เฮ้ย
แม่งกูยิง ดี พี โคตรเต๋อเลย
มันสโมก
พี่กำเนิดเช็ค
ในบ้านยังอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวบ้านตัวหนึ่ง
ออกขวา โอ้โหหลักโดนสวน
ได้ปะ ชุบคนหนึ่งชุบคนหนึ่ง
สมองนะมองเขาเจ็บ ขึ้นมาเล่นให้
แต่
พี่เนตไปพี่เนตไป
ระวังระวังเขาเขาตรงข้ามเขาตรงข้ามมันก็น็อกอยู่อะเห็นปะ
ลองสองข้างเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
ไม่เขาว่าจะ
ไปชุบเลยชุบเลยชุบเลยชุบ
เฮ้ย
ชูเบงชูเบง
มาดิ
ยี่สิบวินะ
ข้างไหนซ้ายปะบ้านเห็นมันก็อยู่หน้าวงเราเล่นเอ้ยเราเล่น
ไม่แล้วแล้วตี
มามา
เนินนี้ได้เล่น
ไม่
มามา
เนินนี้ได้
มันมีเนิน
มาเหลือง
วงเรา
มันมีเนินเนินสองเนี่ย
เออใช่
ใช่ใช่แต่มันมีตัวหนึ่งนะ
เราเคลียร์มัน เหมือนตายแล้วอะโชค
เคลียร์มัน
โอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูจะไปดูมันไอ้เหี้ยยิงโยนกูอีกไอ้สัตว์
เหมือนตายแล้วนะตัวนึง
สวยเลย
น็อกน็อก
ไอ้ที่บ้านมันหมดยังไง
อ๋อมีเนินต่ำอีก ตรงนี้มันตายแล้วตรงนี้มันตายแล้ว
เป็นไรฮะ
เราเราขวาเราเราขวาเราขวา
ได้แล้วแล้วขวา ที่ขวาลงมา มันมีเนื้อต่ำตรงนี้ตัวหนึ่งด้วย แต่มันน่าจะโดนข้างล่างยิง
ตรงนี้ตัวนึง
前方に敵がいるよ。
เอารถมาด้วยนะรถมาด้วยนะทำมอเตอร์
เอ้ย buggy เอ้าไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ตาย
อยู่ล่างนะ ชอบมาใต้เนิน พี่ปิดขวาให้
ตายไอ้ขวาตาย
ระวังระวัง
น็อก
สวยตัว ขวาตายแล้วเหรอโชคเฮ้ยขวามีอีก
ใช่ใช่ไอ้ buggy buggy ยังมีอีกคนละที่
จะตายแล้วพี่เดินปิด
เดินเดินเดิน
ผมลมเลยอ่ะ
นะ
เออ ตามพี่เบียร์ก่อน
ขวาเนาะ พี่ปิดตัวนี้ให้
ใกล้เราตายยังอะ
ยังยังยังไม่หมดยังไม่หมด
ตรงนี้มีนะในนี้มีในนี้มี
Marked a location.
ปิดเนินดิปิดเนินดิ
เน็ตดิ
โอ้เน็ตกูลั่นอีก
ตรงไหน
ตรงที่มา
ปิดหน้าเราเนี่ย
ไม่เดินมาขวาแล้ว
อ๋อเนินต่ำได้ยินเสียงแล้ว
ใกล้ๆมีแล้วระวัง
เอามันเน็ต
เฮ้ยเย็นตัว เนียน
เฮ้ย
Watch out!
โอ้ย
เฮ้ย โอ้ตัวเนียนไอ้สัส
มองไม่เห็นเลย
ไหนอ่ะ
อยู่หน้าเนิน
ได้ปะ
มันจะส่งผมมาอ้อม
ตายตายตาย
เอามามา
หมดปะ
มามาแล้ว
เหลือสี่ตัว
สี่สามสี่สาม ชัปเปอร์กูเลยเดี๋ยวเฮ้ยมีตัวไกลมีตัวไกลเหมือนสามสามอะ
ออปชั่นเยอะนะออปชั่นเยอะ
ตัวไกลพี่วัดแม่ม ออปชั่นพี่ไม่มี ต้องเก็บศพ
เก็บศพได้
เฮ้ยซ้ายซ้ายเอ้ยขวามาขวาใกล้มา
เฮ้ยผมว่าไม่ใช่สามสามว่ะ
สี่สาม
ต้นไม้นี้มานะต้นไม้หน้าไอ้เนี่ย
前方に敵がいるよ。
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่เอาตัวไกลให้พี่เอาตัวไกลอะอยากวัดนักอะ
ให้มาเดิน
ปิดได้ปะ
กูเจ็บมั้ยน่ะน้องเอ้ยตายเลย
ตาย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 
สวยอ๋อไม่ใช่เหลือสามสามแล้ว
แต่ไอตัวตัวแรกที่มันเนียนอะ
พี่วัดตัวไกลให้ มันจะโค้ง
ใช้ซ้ายขับรถไปนะ
อุ้ยเชี่ยมีหน้าใกล้
อย่างนี้
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
มันจะขับรถมาปิดแล้ว แต่วงเรา
ผมเนียนนี้ให้
พี่โชคเราจั่วได้นะอืม มาแล้วนะ
ชี้ซ้ายบนวะ
วงผมนะ
เฮ้ย
ลองโดนนี่
ตัวกูกระโดด กระโดดอะไรนี่ แต่พี่ซัดตัวซ้ายเองวะ
ขวาขวามาตัวหนึ่ง
มันปิด ตัวขวากับโชคนะ
ได้
มันไม่น่ารู้พี่อยู่นี่ อุ้ย
รู้ว่ะ
พี่ซัดตัวนี้เอง
มันอยู่แยกกัน
เออเดี๋ยวพี่ดักตัวซ้ายเอง มันน่าจะไม่รู้พี่
ขวาตัวหนึ่งตรง airdrop
อยู่หลังต้นไม้ปะวะ อ๋อมันอยู่ในสโมก นี่มันคนหรืออะไรวะนี่ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
อุ้ย
น็อกสองเดี๋ยวซ้าย
เดี๋ยว
เดี๋ยวซ้ายพี่ตัวเดียวน็อกสองน็อกสอง
ล็อกสองเหรอ
เดี๋ยวซ้ายหน้าพี่
ด้านขวามาพี่โชว์ด้านขวามาไม่น้องอยู่
อ๋อ
เจ๊เช่
เชี่ยเจ็บสาม
เชียกูหนึ่งคิว
ไอ้เหี้ยกูมองตั้งนานมันคนวะวะนี่กูจะเปิดกูก็กลัว ก็เปิดไปแล้วเหงาไอ้เหี้ย
ไก่
เกมแรกที่ได้เล่นแล้วยิงหนึ่งคิวอ่ะ
เก็บอะไรที่นี่
อุ๊ย